กรอบมากกรอบน้อย เปลือกบางเปลือกหนา เรามาดูเทคนิคการทอดกะหรี่ปั๊บให้เกิดลายสวยนะคะ ใช้ไฟเบาๆ ให้แค่พอมีน้ำมันมันอย่างเงี้ยค่ะ ไอตัวฟองแบบนี้แหละที่จะทำให้เขาแตกลายสวย ตะแกรงรองก้นกันที่เขาจะไปถูกตัวหม้อค่อยๆมีฟองปุดปุดปุดขึ้นมา พอกะหรี่ปั๊บทุกตัวลอยขึ้นมาหมดแล้วเราก็จะเร่งไฟทันทีเลยค่ะ เพื่อไล่น้ำมันออกเป็นเทคนิคอย่างหนึ่งเลยค่ะ มันมีน้ำมันเข้าไปแทรกอยู่ตามหลังให้ลายเขาเกิดขึ้นมาสวยมาก ก็ปล่อยให้เขาทำงานไปค่ะ มีลายสวยงามกรอบอยู่ได้หลายวัน ค่อยลอยขึ้นมาเรื่อยๆแล้วมันไม่ใช่เรื่องของการที่รีดแป้งแล้วให้เกิดชั้นอย่างเดียวนะคะ อยู่ที่วิธีการทอดด้วยค่ะ สุดท้ายก็ขึ้นมาหมดแล้ว เดี๋ยวเราเอาตะแกรงวางเลยค่ะ เนี่ยช่วยนิดนึง ไปร้อยแปดสิบองศาเพื่อไล่น้ำมันออกให้หมดเลยค่ะ เร่งไฟแรงสูงสุดเอาออกเลยค่ะ โอ้โห ลาย โอ้โห กรอบนุ่มมากๆเลยค่ะ นี่ค่ะ โอ้ย ร้อนร้อนร้อน